สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้มาที่ย่านสับเปลี่ยน บางซื่อครับ ตรงนี้จะเป็น ที่เขา นำรถเปล่ากลับเข้ามาแล้วก็สับเปลี่ยนแล้วเอารถใหม่กลับเข้าไปประมาณนี้แหละครับ อยู่ที่บริเวณหน้าสถานีกลางบางซื่อนะฮะ คันที่เข้ามานี่ครับที่เรากำลังเห็นอยู่ลากมาโดย GEK 4043 ครับ ลากรถ CNR นะฮะขบวน เชียงใหม่กรุงเทพที่ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วก็จะลากเข้าเก็บที่ โรงจอดนะครับ กำลังลากกันมาเลยนะฮะ วันนี้ก็พามาดูวิธีการลากเก็บดันนะฮะ หลังจาก จอดเสร็จแล้วก็ จะถอดหัวนะครับ ที่ลากมาเนี่ยเอาไปอยู่ที่ เอาไปดันเข้านะครับ ดันเข้า จะได้ออกมาถูกนะไม่ถ้าตัวเองลากเข้าไปเดี๋ยวออกมาไม่ได้ ก็ต้องดันเข้านะครับ เดี๋ยวก็ถอดออกแล้วนะฮะ เมื่อมาถึงก็ จอดรอแป๊บนึงนะครับ จอดรอแล้วก็ ปลด พ่วงนะฮะปลดพ่วงออก นี่ออกมาแล้วครับ ตอนนี้ต้องถอดหัวนะฮะไม่ใช่ผีกระสือนะ <laughs> เป็นรถจักรนะครับ รถจักร GEK ถอดหัวมาแล้วนะครับ มาเตรียมสับรางกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดันรถเปล่า CNR เข้ากับโรงจอดนะฮะ มาจอดรอนะครับ รอคน สับประแจรางนะครับ แล้วค่อย กลับเข้าไปอีกทีนึงนะฮะ ทีนี้ก็จะวิ่งไปคู่กัน ฝั่งทางโน้นนะที่โรงจอดนะครับ อันนี้ไปแล้วครับ ออกไปแล้ว กำลังไปนะครับ เคลื่อนได้เต็มที่เลยนะฮะ เดี๋ยวก็ จอดรับคนแป๊บหนึ่งนะฮะ จอดรับเจ้าหน้าที่ จากแป๊บหนึ่งก็ขึ้นรถแล้วนะ คนสับประแจ ขึ้นไปแล้วครับ ทีมงานฮะ ทีมงานทิ้งกันไม่ได้นะ <laughs> จะมาทิ้งกันกลางทางนะฮะ ทิ้งไว้กลางทางไม่ดีนะครับ ไปแล้วนะครับ ก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งของขบวนรถนะครับ เพื่อที่จะดันเข้า ลงจอดรถนะครับ
อันนี้รถ CNR เคลื่อนแล้วนะครับ จอดดูแลแป๊บหนึ่งแล้วก็ ให้ GEK 4022 นะครับ เมื่อกี้สับเปลี่ยนเสร็จก็ได้เวลาของรถเปล่านะครับ CNR เคลื่อนตัว ขบวนนี้เป็นขบวนเชียงใหม่กรุงเทพนะครับ ก็จะเคลื่อนตัวเข้าเก็บที่โรงจอดนะฮะ เป็นการดันนะเป็นการดันเอาไม่ใช่ลากนะครับ ดันเข้าโรงจอดนะครับ ใครเป็นคนดันครับนี่ครับ พระเอก GEK 4043ครับเป็นคนดัน แม่ คุณปู่แรงเยอะเหลือเกินครับ ลากได้ก็ดันได้นะครับ ส่วนในนี้ที่วิ่งทำงานอยู่นะครับ GEK 4022 นะครับ ก็คอยวิ่งไปวิ่งมาอยู่ ย่านสับเปลี่ยนนี่แหละครับ ส่วนคันนี้ก็กำลังถอยเข้า โรงจอดนะครับ แรงดันเหลือเฟือครับ ทางนี้นะฮะทางนี้ก็กำลังดัน แล้วฮะถอยหลังดันนะครับโอ้ถือว่าแรงจัดนะฮะ เป็นตู้เปล่าของขบวนเชียงใหม่กรุงเทพนะครับ ดันกลับเข้าย่านเข้าตู้อย่างที่เราเห็นนี่แหละฮะ